ครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราเดินทางมาที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับที่นี่เดิมบางนางบวชหรือสามชุก
เดิมบางนางบวชครับ
นะครับอยู่กับเจ้าของนาสุรอคนนี้ครับคุณไม่น่าเป็นชาวนา <laughs> คุณพี่อะไรครับ
วรวุฒิสรหงษ์ครับ
พี่วรวุฒิสอนเล่าหงส์พี่พี่วรวุฒิทำนากี่ไร่ครับเนี่ย
ยี่สิบไร่ครับ
ถามจริงผมว่าเขาไม่เชื่อหรอกว่าพี่ทำนา <laughs> ปกติอาชีพอะไรด้วยอาชีพหลัก
รับราชการครับรับราชการ
รับราชการ
ครับเป็นสาธารณสุขครับ
เป็นสาธารณสุข
ครับผม
นะครับตอนนี้ก็ นานี่ให้พี่ผู้หญิงดูแล
ครับให้พี่ผู้หญิงดูแลครับ
นะครับปัญหาที่เกิดขึ้นกับนาพี่เป็นไงบ้างครับ
ก็ช่วงนี้ก็คือข้าวดีดนะ ข้าวเยอะครับก็คราวหนึ่งที่ทำก็จ้างเขาเก็บประมาณก็หมื่นกว่าบาท
เยอะไหม เฉพาะเก็บข้าวดีเนี่ยนะ
ครับแต่เฉพาะเก็บข้าวดีดอย่างเดียวครับคราวหนึ่งนะครับ เพราะมันจะ คราวหนึ่งจะเก็บประมาณสองครั้ง
หมื่นกว่าบาทถ้าเกิดสมมติตีเฉลี่ยลงไปต่อไร่ ก็
ก็
ไร่เป็นพันเหมือนกัน
ก็เป็นพัน
เพิ่มผลเพิ่มทุนไปอีก
เพิ่ม
ตกทุนต่อไร่เท่าไหร่เนี่ยสองสามพันกว่า
ก็กว่าฮะกว่าครับสามพันกว่าถ้ารวบรวมทั้งหมดนะตั้งแต่เริ่มปั่นดินตั้งแต่
สามพันกว่า อืม
ข้าวปลูกอะไรทั้งหมดสามพันกว่า
รวมทั้งหมดแล้วอะไรนะฮะ วันนี้แล้วแล้วรู้จักหัวเชื้อจุลินทรีย์ชีวภาพตารวยด้วยเกษตรมีรูปหล่อๆผมยืนข้างๆได้ไง
ก็ดูทีวีครับ
<laughs> แสดงว่าไม่ได้ไปไหนเหมือนกัน
พอดีเสาร์อาทิตย์ก็จะหยุดนอนอยู่บ้านไม่ว่าผมไม่ค่อยได้ออกเสาร์อาทิตย์จะพักผ่อน
ครับผม
ครับแต่ถ้าไม่ได้ทำงานก็จะเสาร์อาทิตย์อยู่บ้านตลอด
แล้วก็ดู คิดยังไงหลังจากดูทีวีแล้ว
ก็อยากจะให้แฟนลองดูนะฮะเห็นว่าเห็นมาดูผมดูประมาณหลายครั้งแล้วนะครับเป็นหกสิบครั้ง
ให้มั่นใจก่อน
คือมั่นใจไม่มั่นใจคือว่ามันดูแล้วมันสภาพของที่ว่าแฟนทำมาประมาณสี่ห้าปีนี่มันก็เริ่มขึ้นมีมากขึ้นมากขึ้น
มันเพิ่มปริมาณ
ครับมันมากขึ้น
ไม่ได้ลดลงเลยแก้ยังไงก็ตาม
ไม่ได้ลดเลยไม่ไม่ไม่มีลดเลย
นอกนอกนอกจากจ้างเขาเกี่ยวแล้วเคยทำอะไรอีก
ก็หมักล่อให้มันขึ้นมาแล้วก็ย่ำปั่นใหม่ มันก็ไม่หมด
ก็ไม่หมด
ครับ
เป็นอย่างนี้อยู่
ก็ถ้าเป็นงี้มาตลอด ก็จะเออลองดูที่วิธีอะไรก็ลองมาแล้วมันก็ไม่ได้ผล
ลองมาหลายหลายหลายลองเลยนะ
หลายวิธี หลายวิธี
หลายลองแล้ว
มันก็ไม่ได้ผล
มาดู มาดูวิธีใหม่ นะครับไอ้ที่นี่แถวนี้เขาเริ่มที่จะมีข้าวดีตั้งแต่กี่ปีมาแล้ว
ก็ประมาณหกเจ็ดปีนะครับ
เริ่มมาขนาดนั้นเลย
ครั้งที่เริ่มมานะครับ
ตอนนี้ก็เต็มกันไปหมดเลยสิ
ก็ทั่วทุกเนี่ยทุกแปลงที่มีอยู่เนี่ย
อืม
ก็ บางทีแขกมันแย่งกันนะ
หมายถึงว่าคนเกี่ยว
คนเกี่ยวนะฮะต้องนัดกันเลยว่า
<laughs> กลายกลายเป็นกลายเป็นผู้สำคัญในการทำนาไป
เมื่อก่อนเป็นรายวันนะครับวันรายวันละร้อยยี่สิบบาทวันละร้อยอย่างค่าเกี่ยวเดี๋ยวนี้
ค่าเกี่ยว เดี๋ยวนี้
เป็นชั่วโมงแล้วชั่วโมงละสามสิบบาท
อู้ชั่วโมงละสามสิบวันหนึ่งก็
ครับ ก็ประมาณแปดชั่วโมงอ่ะหกชั่วโมงครับ
แปดชั่วโมงแปดสามยี่สองร้อยสี่สิบบาท
ครับวันก็สองร้อยกว่า
โอ้โห
ก็จะลงประมาณหกโมงเช้า หกโมงเช้าแล้วไปขึ้นเที่ยง
ครับ
แล้วช่วงบ่ายจะลงบ่ายสองโมง
อ่าฮะ
ฮะแล้วไปขึ้นห้าโมงเย็น
ขึ้นเย็น อืม
คือเพราะช่วงบ่ายมันจะร้อน
ร้อน
นะช่วงบ่ายโมงจะไม่ลงจะลงบ่ายสองหรือบ่ายสองหรือบ่ายสามเนี่ย
อ้าวแล้ว เกี่ยวแล้วก็ยังแก้ปัญหาไม่ได้
มันก็ถามว่าแก้ได้ไหมมันก็ช่วยได้ยะมันก็ได้ได้บ้างนะที่ว่ามันมันไม่ไม่คุมข้าวของเราจนที่ว่าข้าวเราขึ้นไม่ไหวอย่างเงี้ยถ้าเกิดไม่เก็บเลยเนี่ยมันจะคุมยะข้าวของเราเลยเนี่ยข้าวเราไม่
อืม มันหนาขึ้นขนาดคุมข้าวเราเลย
ครับ คุมเลยฮะคุมเลยที่ว่าข้าวเรามีสิทธิ์จะขึ้นเลย
แกนไปเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ข้าวเลยอ่ะบอกตรงถ้าปล่อยเลยไม่ได้ข้าวเลยอ่ะ นะครับ
ลงทุนหมื่นกว่าบาทเนี่ยถึงจะได้ข้าว
ครับ
ถ้าเกิดไม่ได้ลงทุนในแบบนี้ไม่ต้องการไม่ต้องคุยกันเรื่องข้าว
ไม่ลงทุนนี้ก็บอก พูดพูดตรงๆว่าขาดทุนอย่างเดียว ปล่อยนาให้ลูกล้างดีกว่า
<laughs> ถ้าเกิดนี่ปกติแล้วถ้าเกิดไม่มีข้าวดีดเนี่ยได้กี่เกียนยี่ของของแปลงนี้เท่าไหร่
ที่ผมเคยได้ตอนนั้นทีก็มีไร่ละเกียนได้ฮะอย่างต่ำๆก็ไม่ต่ำกว่าแปดสิบถัง
แน่นอนชัดเจน
ได้แน่นอนเลย
วันนี้หลังจากมีข้าวดีด
ก็เหลือหกสิบเจ็ดสิบถังเมื่อคราวที่แล้วนี่ห้าสิบกว่าถัง
แล้ว
ได้สิบเอ็ดเกียนเองอะ
ลดลงลดลงลดลงยี่สิบไร่ได้สิบเอ็ดเกียน
เก้าสิบเอ็ดเกียนเอง แต่ถ้าไม่พอค่าลงทุนนะครับตอนนี้
ไม่รู้จะร้องเพลงอะไร
ก็ไม่รู้จะร้องเพลงอะไรตอนนี้ดีว่ามันเป็นนาของตัวเองไม่ได้เช่าถ้า
อืมไม่ได้เช่า
ถ้าเช่าเขาด้วยเพราะตอนนี้ที่แถวนี้ที่เขาเช่ากันก็
ครับ
ไร่ประมาณยี่สิบถังยี่สิบห้าถัง
ค่าเช่า
ค่าเช่าต่อไร่
เพราะนั้นทำแล้วก็จะเหลือสมมติได้แปดสิบก็จะเหลือห้าสิบห้าถังแล้ว
ก็เหลือห้าสิบห้าถัง
ของของของตัวเอง
ครับตอนนี้ก็ต้องมาคิดค่าต้นทุนอีกอะ
ต้นทุนไปด้วยโอ้โหตายเลย
ค่าต้นทุนแล้วค่าเกี่ยวตอนนี้ก็ไร่หนึ่งก็ตกห้าร้อยบาท
อืม
ค่ารถเกี่ยว
ครับ แต่ละที่แต่ละอย่างละอย่างนี่มันเพิ่มต้นทุนการผลิต
ก็ ก็แค่รถเข็นไปลงสีเนี้ยนะฮะที่เห็นใกล้ๆเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ เกียนหนึ่งก็ห้าสิบบาทแหละ
ทุกอย่างใช้ตังค์หมด
ทุกอย่างฮะทุกอย่างคือว่า ชาวนานี้เดี๋ยวนี้ไม่ต้องทำไม่ต้องลงลงไปในเลนเลย
ไม่ต้องไปดำแล้วไม่ต้องไปเหมือนก่อนแล้ว
ไม่ต้องเลยฮะ แต่งตัวแบบท่านเลย นะพวกเด็กไทยใส่สูทมาเลยทำนาเดี๋ยวนี้
<laughs> ทำนาได้เลย
ก็รถผมถึงเลยฮะถึงห้างผมก็ไปนอน อ่านหนังสือพิมพ์สามบรรทัดหลับแล้ว
อ่ะ <laughs> ได้พักผ่อนพอพักผ่อนเจราก็บอกไปนานแล้วไปนอนนะ
ครับ ก็ไปนอน
แล้วก็มาดู ว่าไปไม่ได้
เพราะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ทำนาด้วยโทรศัพท์กัน ถึงก็เจ๊ง
ตียัง ตีดิน
บางทีถามเอ้ยว่างไหมหมอทำอะไร ตีดิน ทำอะไรหว่านฉีดยาใส่ปุ๋ยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไม่ต้องเดินมาหา
อืมแล้วเราก็มาเช็คว่าเขาทำตามที่เราต้องการหรือเปล่า
ก็ เราก็มานอนรอไงนอนรอจ่ายตังค์
อืมแต่อยากอีกเนี่ย
พอเสร็จก็จ่ายตังค์
แต่ผมว่าดีแต่ต่อไปเนี่ยผมว่าวิธีการที่เราจะมาช่วยมาให้ข้อมูลตรงนี้มันก็คือการมาช่วยลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิต
ครับ
นะครับก็คงจะมาวัดกันว่าจะเป็นยังไงบ้างข้าวดีจะเป็นยังไงบ้าง นะครับ ห้าเกียนไอ้ห้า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 สิบถัง
ห้าสิบถัง
แมตช์สุดท้ายเนี่ยนะ
สุดท้ายนี่แหละก็แทบหลุดนะ
เดี๋ยวมาดู
<laughs> ดีดีว่ายังเหลือแบ่งค่าแรงน้องๆไปคนละหน่อย
ใช่ไหม
นะ
ยังเหลือนิดเหลือหน่อย
เหลือนิดเหลือหน่อย
เดี๋ยวครั้งต่อไปครับเราจะมาดูซิว่าข้าวดีข้าวดีจะจางหายไปขนาดไหนนะครับแล้วก็ ผลผลิตจะได้เพิ่มมาขนาดไหนนะครับถ้าเกิดเข้าโครงการกับทางเราเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบวันทางรายการของเราก็จะมาคอยดูคอยคอยให้ข้อมูลคอยบอกว่าตอนนี้ต้องใช้อะไรต้องฉีดฮอร์โมนต้องใช้ตัวเร่งยังไงอะไรยังไงเพราะมีครบทั้งกระบวนความ นะครับแล้วก็จะใช้ปุ๋ยน้อยลงหนึ่งฤดูเนี่ยครับหนึ่งฤดูเนี่ยเขาเรียกหนึ่งรุ่นเหรอ
หนึ่งรุ่นหนึ่งคราว
หนึ่งหนึ่งคราวอะฮะ
อ่าหนึ่งคราว
หนึ่งคราวเนี่ยเราจะใช้ปุ๋ยยูเรียแค่ ยี่สิบห้ากิโลใช้ปุ๋ยอินทรีย์ยี่สิบห้ากิโลต่อหนึ่งไร่
แต่นี่มันมันที่ทำอยู่มันก็
มันก็จะค่อยๆลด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  สองลูก
ตกสองลูก
<laughs> โดยพื้นฐาน
<laughs> ครับตกสองลูก
เพราะรู้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันมันจะเยอะมันจะเยอะ
เพราะมันมันวานสองสามครั้งอ่ะ
ฮะ
ครับ
อันนี้ก็ต้องบอกว่าวันนี้ที่รายการของเราได้มีโอกาสออกมา ทำรายการเกี่ยวกับเรื่องเกษตรนะครับก็จะพยายามนำเสนอเรื่องราวใดๆก็ตามที่สามารถช่วยสนับสนุนให้พี่น้องเกษตรกรได้มีโอกาส ลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มรายได้เพิ่มผลผลิตให้มากขึ้นโดยเฉพาะต้องช่วยทำให้มันไปเขาเรียกอะไรสนับสนุนดินของเรา พอทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มจากดินนะ
ใช่ใช่
ถ้าดินไม่ดีนี่เป็นเรื่องเลย
ก็เรียบร้อย
เนาะแต่ที่แถวนี้ไม่ค่อยเผาฟางมั้ง
ก็เผาแทบทุกไร่แหละ
เหรอถ้าเป็นไปได้งวดหน้าอย่าเผา
เพราะแถวนี้บอกตรงว่าชาวนาบางทีสอนหรือแนะนำบางทีเขาไม่ค่อยค่อยเชื่อ
เขาใช้พฤติกรรมเดิม
เขาว่ามันมันช้ารอให้มันย่อยสลายอย่างเงี้ย
สิบวันเหมือนกัน
นะ
อาเผาก็สิบวันเหมือนกันกว่าจะทำได้
เนี่ยเกี่ยวเมื่อวานเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาเผาแล้วนะ
เหรอ
เผาแล้วก็ได้สองวันเขาก็น้ำขึ้นตีแล้ว
อ่า
ไม่ถึงที่บ้านหรอก
ก็รอผมว่าสิบวันได้เกียร์ได้ได้หวานอ่ะ
ได้
อ่าก็เหมือนกันเลยสิบวันเหมือนกัน
<laughs>
<laughs> นี่ย่อยเข้าเอาน้ำเข้าปุ๊บย่อยย่อยเสร็จเจ็ดวันทำเทือกหวานได้เลย นะครับ
นี่นี่พอตีน้ำสมมติพรุ่งนี้เผา
ผม
เผาปริน้ำขึ้นก็ขึ้นก็ตี ตีเสร็จก็ลบเทือกก็หว่านเลยไม่ถึงสิบวันไม่ถึงไม่ถึงเจ็ดวัน
อ่า
ภายในเจ็ดวันเนี่ยแหละ
ไปได้เจ็ดวัน
ภายในเจ็ดวัน
<laughs> เพราะว่าแต่ประโยชน์มันแตกต่างกว่ากันเยอะมากดินมันจะเสียแล้วดินมันจะตาย นะครับ เรามาดูเอาแปลงที่เขาไม่เผากันดีกว่า
ก็ได้เมื่อเมื่อก่อนผมก็ใช้ของอินทรีย์นะปุ๋ยอินทรีย์นะผมแนะนำแถวๆเนี้ยเขาไม่เชื่อผมผมไปเอาของของลุงชาวฟาร์มอ่ะ
ครับผม อือฮึ
ก็เคยออกทีวีนะของลุงชาวฟาร์มที่เดิมบางนะ
ครับผม ครับผม
ก็เนี่ยผมมาใช้ลูก
ไม่ใช่ เดี๋ยวเราของของเราจะมีเราจะมีตัวพวกนี้มาแนะนำให้ว่าตัวไหนที่จะเป็นประโยชน์แล้วสูตรที่จะใช้ปุ๋ยยูเรียสูตรอะไรอะไรอะไรยังไงนะครับก็มาดูกันว่าความพัฒนาการทางด้านนี้เป็นอย่างไรบ้างในอนาคตจะได้ให้พี่เป็น กระบอกเสียง
น่าก็ได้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 
ในการในการช่วยนะครับนำเสนอพี่น้องประชาชนคุณผู้ชมครับแล้วเราจะมาติดตามนู่นเลยกำลังถ่ายติดลมไปแล้วสองคันครับ กำลังตี <laughs> นะครับแล้วกลับมาติดตามที่นี่กันใหม่ในครั้งต่อไปว่า จะเป็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องปัญหาข้าวดีดหรือถึงผลผลิตเลยในอนาคตหนึ่งร้อยยี่สิบวันที่เราจะติดตามที่นี่ครับผม
ครับผม ครับก็จะรอดู
ครับผม
รวยด้วยเกษตร